เสียงลมพัดเบาๆสัมผัสความสงบที่แตกต่างจากการต่อสู้ที่ผ่านมา เผ่าหนูแห่งการรักษากำลังรักษาบาดแผลของมารุและยูกิ มารุลืมตาขึ้นช้าๆรู้สึกเจ็บไปทั้งตัวยูกิที่อยู่ข้างๆก็เริ่มฟื้นตัวเผ่าหนูแห่งการรักษาให้คนหนึ่งถือขวดยาสมุนไพรมาให้ มารุ ที่นี่ที่ไหนกัน เผ่าหนูแห่งการรักษา ที่นี่คือหมู่บ้านของเผ่าหนูแห่งการรักษา พวกเจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่โชคดีที่พวกเราเจอพวกเจ้าก่อนจะสายเกินไป หัวหน้าหนูแห่งการรักษา คุโบแข็งแกร่งเกินไปสำหรับพวกเจ้าในตอนนี้แต่ยังมีหนทางให้พวกเจ้าต่อสู้ได้พวกเจ้าต้องเรียนรู้วิธีใช้พลังของตัวเองให้สมบูรณ์ ยูกิ ถ้าพวกเราฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ เราอาจจะสู้กับคุโบได้ มารุฝึกควบคุมพลังสายฟ้าให้แม่นยำขึ้น ยูกิฝึกใช้พลังสายลมให้รวดเร็วยิ่งขึ้น เผ่าหนูช่วยฝึกฝนให้พวกเขารู้จักวิธีใช้พลังอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ มารุ ครั้งนี้ฉันจะไม่แพ้อีกแล้ว หลังจากฝึกฝนสำเร็จมารุและยูกิได้รับชุดเกราะจากเผ่าหนู เกราะของพวกเขาถูกเสริมพลังด้วยเวทมนต์แห่งการรักษา เพื่อให้ต่อกรกับคุโบได้ดียิ่งขึ้นพวกเขากล่าวลาขอบคุณเผ่าหนูก่อนออกเดินทางอีกครั้ง หัวหน้าหนูแห่งการรักษา จงใช้พลังนี้ให้ดีขอให้โชคดีในการต่อสู้ มารุ ขอบคุณพวกเจ้ามาก ฉันสัญญาว่าจะเอาชนะคุโบให้ได้